สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้แม่ครัวบ้านนอกมีแนวกินแลงแซ่บๆค่ะ แม่ครัวบ้านนอกได้เฮ็ดเพิงอัน เฮ็ดเพิงยูคาเนาะค่ะ ซื้อมาเนาะแม่ครัวบ้านนอกต้มเรียบร้อยเนาะค่ะต้มแบบจืดเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิแกงจักเครื่องนึงเนาะค่ะเนาะแกง แกงกินแลงของแม่ครัวบ้านนอกเองเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็สิ เฮ็ดให้มันดอกเฮ็ดให้ ตัดให้มันจักหน่อยนะคะ แกงเครื่องนึงเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บดอกมะแรง ค่ะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิ นะคะพี่น้อง ใส่เป็นดอก ใส่เป็นดอกมันยังสิเต็มปากนะคะพี่น้องนี่มันดอกไง ดอกมากมากเลยนี่ นี่ แกงนะคะพี่น้อง แพงเติบอยู่เลยค่ะพี่น้องเลย ย่ำกระแสบก็ค่ะเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอาไว้ทะย่ำอีกเครื่องหนึ่งเนาะค่ะเอาไว้ทะลาบนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอาไว้ทะลาบเครื่องหนึ่ง ผู้เดียวก็บ่เบิดดอกค่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ นะคะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกสิ เอาขึ้นตั้งไฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตั้งไฟ ตำบักพริกเนาะค่ะพี่น้อง ดมมึงหอมหอม เนี่ยค่ะพี่น้องเอ้ย มาค่ะ ครัวบ้านนอกสิตักบักพริกใส่นะคะพี่น้องเห็นใกล้ๆ นี่ค่ะพี่น้อง ตักพริกใส่ ใส่ปลาแดกนะคะพี่น้อง ใส่ปลาแดกปรุงเท่านี้แหละค่ะ บ่มีผักติ๋วใส่ค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าปรุงเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาจักน้อยนะคะพี่น้อง ก็สิแซ่บเองมัน นี่ของผ้าแซ่บพี่น้อง อยู่นี่ของผ้าแซ่บ บ่มีก็บ่ใส่เนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นอยู่หน้าเนาะมันอยู่กรุงเทพ นะคะ ถ้ามันเดือดนะคะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไว้ มาตำแก้วฟ้าผ่ากันบาดนี้พี่น้องแซ่บๆค่ะแก้วฟ้าผ่านะคะพี่น้อง เอาพริกดิบนี่แหละค่ะตำโลดเนาะ แม่แม่แม่ครัวบ้านนอกพาเอิ้นแก้วฟ้าผ่า แม่ครัวบ้านนอกก็บ่ได้สอเพิ่นเนาะเพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นนำเพิ่นว่ามันเป็นหยังเป็นหยัง <laughs> สงสัยแบบว่า ตำตอนฟ้าผ่าบ่ <laughs> เลยเอิ้นเพิ่นพาเอิ้นเนาะก็เลยเอิ้นนำเพิ่น ค่ะ แล้วบ้านนอกก็จะใส่ พริกดิบนะคะใส่หอมแค่นั้นเลยค่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลาย บ้านเฮาก็อยู่ไร่อยู่นาก็สิบ่มีบักส้มเนาะ ก็สิเอาบักขามใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาบักขามใส่ เอาบักขามใส่ก็เอาปลาแดกใส่เนาะ ปลาแดกอ่าแต่ว่าแม่ครัวบ้านนอก สิบ่เอาบักขามสิเอาบักนาวบีบใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ตำมันแหลกๆนะคะ หม้อแม่ครัวบ้านนอกกำลังเดือด แต่แม่ครัวบ้านนอกก็สิซอยต้นหอมเนาะ หอมนี่ อยู่บ้านนอกเฮาอยู่นาอยู่ไร่ก็ ไปเก็บเอาเนาะค่ะพี่น้องแม่ปลูกไว้ก็ไปเก็บเอาเนาะ ใส่ น้ำปลาร้าคือเก่าเนาะค่ะใส่น้ำบักนาวเอาเนาะพี่น้อง ใส่น้ำบักนาวเนาะค่ะ โอ้ยแสบมือพี่น้องมีดบาดมือ ใส่ น้ำปลาร้าเนาะค่ะ เล็กน้อย แซ่บๆเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไป น้ำปลาจักหน่อยค่ะพี่น้อง ตามก่อนเยอะๆ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เพียงแต่บ่ใส่กระเทียมเนาะค่ะใส่ต้นหอมเอาเนาะ ว่าบ้านนอกให้เบิ่ง ลวงลวงนะคะพี่น้องต้มสิโดนๆจักหน่อยเนาะแต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกนี่กับเห็ดนี่แม่ครัวบ้านนอกสิแบบ ต้มให้มันจืดก็ต้มเกือบครึ่งชั่วโมงเลยค่ะพี่น้องแล้วก็มาแกงอีกเนาะค่ะ นี่ แม่ครัวบ้านนอกสิเด็ดผักอีตูเนาะค่ะพี่น้อง เด็ดผักอีตูก่อน ตักแก้วนะคะพี่น้อง จ้ำ ข้าวเหนียวมีแล้วซื้อมาเช้านี่ซื้อไว้แล้วนะคะพี่น้อง อืม หอมหอมพี่น้องนี่แก้วฟ้าผ่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นแนวนี้ มาค่ะ ตั้งไว้นี้ ค่ะพี่น้อง คือสิคือสิบ่อันนี้เนาะค่ะ ต้มครึ่งชั่วโมงมาแกงอีกก็ครึ่งชั่วโมง สรุปแล้วเป็นชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเอาละ แม่ครัวบ้านนอกก็สิ เอาผักอีตูใส่เนาะค่ะใบแมงลัก ใบแมงลักนั่นเองผักอีตู ผักนางตู เนาะ คนกับพี่น้อง หอมห่วยๆค่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเนาะค่ะ ปิดปิดแก๊สนะคะแม่ครัวบ้านนอกสิลักซีมก่อนจักหน่อย ปเสียงเป่าค่ะพี่น้องมันฮ้อน <laughs> โอ้ยแซ่บขนาด <coughs> ค่ะพี่น้องขอบคุณในไลน์ที่เขามาติดตามเขามารับชมเนาะค่ะ มาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอก แซ่บค่ะแกงเห็ด แม่ครัวบ้านนอกก็สิขอลาเพียงแค่นี้เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัวบ้านนอกเด้อค่ะ กดกดบักกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ